หนึ่งสองสามไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย
สวัสดีครับ ผมพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีนะครับ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็นักแสดงครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มสัพพัญญู ปนาทกูลนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเหมือนเขาครับ
รู้จัก Solar Gard ได้อย่างไรครับ
อืมต้องบอกเลยว่าเรารู้จัก Solar Gard เนี่ยครับจากเพื่อนแนะนำ
อืมเพราะว่าไปนั่งรถเขาแล้วแบบรู้สึกว่าก็คุยกันไปกันมานะ พอมองไปข้างนอก เอ้ยเอ้ยมันสว่างมันแดดมันเอ้ยแต่ทำไมมันไม่ร้อนเลยวะ
เนาะคืออันเนี้ยเราก็เลยสนใจเราเลยถามว่า
เออ
เฮ้ยแกแกติดฟิล์มอะไรอ่ะ
ฟิล์มอะไรอ่ะ
เพราะอะไรถึงเลือก Solar Gard ครับ
อันแรกเลยคือพอรู้ว่ารู้ยี่ห้อ Solar Gard นะ ก็เลยลองไป search ดูปรากฏว่าพบว่า เฮ้ยบริษัทเขายาวนานมากว่า 350 ปีแล้ว บริษัทแซงโกแบง
ครับบริษัทแม่ของเขา
ใช่ ใช่ ซึ่งผลิตกระจกให้แบบซูเปอร์คาร์อะไรมากมาย ถ้าอยู่ได้นานขนาด 350 ปีแสดงว่าต้องแบบสุดยอดอยู่แล้วเออ
เนาะคืออันดับแรกคือความน่าเชื่อถือมาก่อนเลย
ใช่
อันดับที่สองคือพอเราได้ไปไปอยู่ในรถที่มีฟิล์ม Solar Gard จริงๆแล้วอะแล้วเรารู้สึกประทับใจอะเราเลยคิดเลยว่าเฮ้ยถ้ารถคันถัดไปของเราที่ต้องติดฟิล์มใหม่เนี่ยเราจะต้องเลือก Solar Gard แน่นอน
แน่นอน
และจะบอกว่าคันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะอืม
สามแล้ว ไอ้แน่นอนที่คันต่อไปเนี่ย ติดมาสามคันแล้วนะเออ
เออใช่
ขอสามคำให้ Solar Gard หน่อยครับ
แน่นอนหนึ่งสองสามไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย